เกิดเหตุรถชนแล้วเราเป็นฝ่ายผิด คู่กรณีเรียกค่าทำขวัญ จะจัดการยังไงดี เพื่อนๆคะ กรณีเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีทั้งฝ่ายถูกและฝ่ายผิด เหตุการณ์นี้นะคะจะง่ายมากเลยหากเราเนี่ยมีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ เพียงแค่โทรแจ้งบริษัทประกันนะคะ เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเจรจาไกล่เกลี่ยให้เรา ซึ่งถ้าทุกอย่างนะคะ ราบรื่นเนี่ยก็คงจะจบไปด้วยดี แต่หากถ้าคู่กรณีเนี่ยเขามีการเรียกค่าทำขวัญขึ้นมา เราจะจัดการยังไงดีนะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ สถานการณ์แบบนั้นเราอาจจะสติหลุดทำอะไรไม่ถูก ครูเอ๋ขอแนะนำให้เราตั้งสติ และหากเรามีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจค่ะ ขอให้เพื่อนๆแจ้งคู่กรณีไปว่า รอให้เจ้าหน้าที่ประกันมาจัดการจะดีกว่า ซึ่งในระหว่างที่เรารอเจ้าหน้าที่ประกันนะคะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ ในพื้นที่ที่เกิดเหตุทั้งมุมกว้างมุมแคบเพื่อที่จะให้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด หรือหากเรามีกล้องหน้ารถนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ไฟล์นี้ เพื่อนำเรื่องไปไกล่เกลี่ยกันอีก เพราะถ้าหากคู่กรณีหัวใสจะเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย เราก็ยังมีหลักฐานไว้เพื่อยืนยันนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าทำขวัญที่คู่กรณีเรียกร้องมานั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยให้เจ้าหน้าที่บริษัทประกันเขาเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยดีกว่า แล้วรวมไปในค่าเสียหายที่คู่กรณีสามารถเรียกร้องได้ตามความเหมาะสมของประกันรถยนต์ภาคสมัครใจที่เราทำไว้ แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ามันมากเกินไป เขาเรียกร้องสูงเกินไป จะไม่จ่ายนะคะ ก็สามารถที่จะนำเรื่องขึ้นฟ้องร้องต่อศาลได้ค่ะ แต่ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีประกันทั้งคู่ ครูเอ๋ขอแนะนำว่าวิธีที่ดีที่สุดนั่นก็คือ นำรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เราได้ถ่ายไว้ในจุดเกิดเหตุเนี่ยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปเจรจาค่าเสียหายที่เกิดขึ้นต่อหน้าคนกลางอย่างตำรวจเพื่อที่จะได้ตกลงค่าเสียหายกันอย่างเหมาะสม รวมไปถึงการเจรจาไกล่เกลี่ยในเรื่องของค่าทำขวัญที่คู่กรณีเรียกร้องจากเราด้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าเรื่องนี้จะง่ายขึ้นหากเราทำประกัน เพราะเราไม่ต้องเจรจาต่อรองเอง จะมีเจ้าหน้าที่บริษัทประกันมาเจรจาต่อรองและไกล่เกลี่ยให้เรานั่นเอง มีประกันไว้อุ่นใจกว่านะคะ ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ